สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะ เจอกันอีกแล้วในคลิปของวันนี้นะคะทุกคน วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ วันหยุดของหลายๆท่านเนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะหยุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังทำงานอยู่ก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันเนาะนะคะ เดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอมินจะทำไพ่ คือแล้วแต่หน้าไพ่จะเล่าเรื่องนะคะ ดวง random แปลว่าดวงสุ่มนะคะ บางท่านอาจจะตรงกับคุณมากบ้าง บางท่านตรงน้อยหน่อย บางท่านอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิด ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไป ดูเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุดนะคะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ หรือสิ่งที่คุณอยากรู้ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณอะที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้คุณเป็นเช่นไรนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ใบแรกเลย อืม The Tower คนเกิดวันอังคารนะคะ ใบนี้ใบแรกขึ้นมาเลยค่ะทุกคนนะคะ เอ่อ ใครจบกระทันหันไหม หรือกรณีบางท่านนะคะ The Tower หนึ่ง ไปจับได้โป๊แตกหรือไปรู้ไปรับรู้อะไรมาแต่สิ่งที่มันบ่งบอกคือแน่นอนล่ะค่ะ ความรู้สึกเราก็ต้องพังอยู่แล้ว ใจพังความรู้สึกพังในบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมานะคะ คำว่าที่ผ่านมานะคะ หมายถึง สามสิบ นาทีที่แล้วก็คือที่ผ่านมาได้หมด เมื่อวานนี้ สองสาม วันที่แล้ว ห้าหก วันเดือนที่แล้วปีที่แล้วคือได้หมดนะคะ มาดูใบต่อมาเนาะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ บางสิ่งบางอย่างค่ะทุกคน มองในมุมกลับกันเนาะ อะไรบางอย่างที่มันปิดบังที่เราไม่รู้ถ้าเราไปรับรู้ ถึงแม้ความรู้สึกเราพังก็ ก็ตาม แต่เราได้ ได้รับรู้อะไรบางอย่างที่มันปิดบังเรามานานก็ได้นะคะ มาดูใบต่อมา The Death ค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก อันนี้ธาตุน้ำนะคะ คุณจบกับใครบางคนนะคะ สองใบนี้คือจบแล้วนะคะ หรือเรื่องราวนี้มันหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันพัง มาดูใบต่อมานะคะตอนนี้คุณทำอะไร หมอมินว่าคุณน่าจะกำลังโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินการประสบความสำเร็จคุณมากกว่านะบางคนจบแล้วคือโสดมานานก็คือตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน บางท่านเพิ่งมีประเด็นนะคะ คุณเริ่มอยู่ได้แล้ว ถ้าที่ผ่านมานะคะ การเงินของคุณอาจจะ ถ้าบางท่านการเงินการทองยังไม่ดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะการเงินการทองดีขึ้น หรือถ้าบางคนบอกฉันดีอยู่แล้วนะ คือมันจะดีกว่าเดิมนะคะ เก็บเงินเก็บทรัพย์ เริ่มหันหลังให้กับความรักนะในสิ่งที่คุณรู้สึกเลยเนาะ มันบอบช้ำมานาน ไพ่ใบนี้คือโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินคุณมากกว่า อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ สามเหรียญโอ้เงินออกมาสองใบแล้วค่ะทุกคน เรื่องต่างๆ เรื่องแย่ๆได้ผ่านพ้นไปแล้ว ต่อไปนี้มีแต่เรื่องราวดีๆเนาะ บางคนการค้าการขายเริ่มดีขึ้นเห็นไหมคะ ขมักเขม้น อาชีพช่าง อาชีพฝีมือ หรือบางคนมีทั้งงานประจำมองหาโอกาสให้ตัวเองงานเสริม ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ อืม แต่ถ้าเป็นเรื่องเนี่ยธาตุดินนะนะขึ้นมาสองใบเลย ถ้าความรักคุณเคยใส่ใจเนาะ คุณเคย support เขาดูแลใส่ใจ หรือนะใบนี้คือทำเสมอต้นเสมอปลาย แต่ได้กลับมาคือพังมากๆ ความรู้สึกพัง แต่ตอนนี้หมอมินว่าคุณกำลังโฟกัสที่ตัวเองหรือหน้าที่การงานการเงินมากกว่า แล้วก็นิ่งแล้วนะคะ เด็กถือไม้เท้า อืม คุณทำงานจริงๆค่ะทุกคน อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหโนคือไพ่ทำงาน บางท่านกำลังเริ่มต้นที่จะทำกิจการอะไรใหม่ๆ เริ่มมองหาโอกาสให้ตัวเอง หรือพัฒนาตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า แต่ใบนี้นะคะ กรณีบางท่านอาจจะกำลังกึ่งรอใครอยู่ รอคุย รอเคลียร์ รอข่าวสารก็ได้ บางคนคุยกับคนอายุน้อยนะคะ ทุกคนห่างกันกี่ปีเริ่มจากสามเลยเนาะ บางคนก็คือสามปีนะคะ แปดปีหรือบวกกว่านั้นก็ได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบ คุณเป็นคนขยันนะใบนี้คล่องแคล่วว่องไวกระตือรือร้นเป็นคนมีระเบียบแบบแผนจัดการชีวิตตัวเองได้ดี นะ The Lover ค่ะ ชาวราศีเมถุนธาตุลม ถ้าท่านใดโสดนะคะ หมอมินว่าคุณมีเสน่ห์ เพียงแต่คุณจะสนใจไหม เพราะไพ่พวกนี้ขึ้นมาสามใบเนี่ย เหมือนคุณเจาะจงนะคะ เหมือนมุ่ง มุ่ง มุ่งเน้น มุ่งมั่นแต่เรื่องหน้าที่การงานการเงินของคุณ หรือสิ่งที่คุณทำมากกว่า นะ แต่ถ้า The Lover นะคะ บางคนโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาชอบคุณปลื้มคุณก็ได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย เจ็ดไม้เท้าค่ะ ธาตุไฟ คุณพยายามแล้วล่ะในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมีคู่แข่งนะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตาม คุณเป็นคนเห็นไหมคะ ขมักเขม้น ตั้งใจ เป็นคนละเอียดละออในการทำงาน หมอมินว่าอันนี้แหละนะคะ คุณจะได้ทั้งลูกค้า ถ้าเรา คือเอาง่ายๆเรามีมาตรฐานของเรานะคะ คุณเห็นไหม แต่ถ้าเป็นความรักเหมือนกัน ถ้าคุณใส่ใจดูแลความรักเราดีที่สุดแล้ว แต่เขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ หรือคุณไปรู้อะไรมา The Tower นะคะ มันพัง บางท่านตัดจบเลยนะ บางท่านปิดกั้นมีกำแพงหรือบล็อกกันไปค่ะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย มาดูฝั่งเขาเนาะ นะคะ แล้วแต่หน้าไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ อ้าว The Death เหมือนกันเลยนะคะ The Death การจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจเพิ่งจบ บางคนจบนานแล้ว หรือบางคนการเงียบนิ่งแล้วไม่คุยกัน ไม่เคลียร์กัน มันก็เป็นนัยยะว่าค่อยๆเฟดก็ได้นะคะทุกคน หรือกรณีบางท่านจบปัญหาก็ได้นะ มาดูกันต่อมา อันนี้ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ ควีนถือถ้วย อันนี้ก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ใบนี้บ่งบอกอะไรนะคะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ เป็นคนอ่อนไหวง่าย ถ้าถือถ้วยในมือ ความรักความสัมพันธ์นี้เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ถึงจะเงียบไปหรือแม้แต่จบ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน The Tower มันขึ้นนะคะ มันต้องมีปัญหาแหละ แต่ใบนี้คือเขายังถือคุณไว้นะคะ ใจใจยังไม่จบอะยังคิดถึงคุณอยู่ ยังคงรอข่าวสารรอคุยอยู่หกถ้วย บางท่านคุยกับคนอายุน้อยนะคะ หรือหกถ้วยคิดว่าสิ่งเก่าๆที่คิดว่ามันจบไปแล้วกำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณนะคะ หรือคุณทั้งคู่ยังคิดถึงกันอยู่ ยังคงผูกพันอยู่นะคะ มือที่เขาถือถ้วยเห็นไหมคะ ถ้วยดอกไม้นี่มีใครบางคนกำลังวางแผนที่จะมาง้อคุณ หรือแม้แต่ยังคิดกับคุณอยู่ คิดถึงคุณอยู่นะ คิดแต่เรื่องเดิมๆ วนๆ เวียนๆ เกี่ยวกับตัวคุณนั่นแหละค่ะ ยังไม่ได้ไปไหน สี่เหรียญนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ถ้าตัวเขาเป็นคนที่ไม่ชัดเจนแต่แรก คุยกับใครเยอะแยะมากมายนะมันบนหัวก็มีหนึ่งกอดไว้สามเทิร์นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน คุยหนึ่งสองสามสี่แบบนั้นไม่ชัดเจน หมอมินว่าคุณเลือกที่จะนิ่งไปโฟกัสเรื่องของคุณ คือเขากักความสัมพันธ์ หรือถ้าที่ผ่านมาสิ่งที่คุณทุ่มเท แต่เขารักแต่ตัวเองไม่ได้สนใจเราเลยนะคะ มาดูใบต่อมานึหรือเป็นคนที่ชอบมาทำมาหากินเป็นอันดับหนึ่ง ความรักส่วนใหญ่เป็นอันดับรอง เด็กถือถ้วย คนคนนี้ยังเฝ้ามองคุณอยู่ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ ปลาเนี่ยจะกระโดดออกจากถ้วยแล้ว แปลว่าถ้าความรักคุณทนมานาน คุณไม่ทนแล้วนะ ใบนี้นะคะ บางคนคุยกับคนที่อายุน้อยเนาะขึ้นมาหลายใบมาก แต่ถ้าความรักของคุณไม่ได้อายุน้อยนะ อายุเกือบคือมันก็ไล่เลี่ยกันเท่าๆกันหรือมากกว่าคุณด้วยซ้ำ แปลว่าความรักที่คุณใส่ใจ คุณอยากพัฒนา ไพ่เพจหมายถึงความรักนี้มันไม่พัฒนานะคะ ทุกคนเดี๋ยวหายเดี๋ยววนไม่ได้มีสถานะอะไรเลยแบบนั้นนะคะ เด็กถือไม้เท้าไพ่ขึ้นมาคนละฝั่งเลยใบเนี้ยกับคุณ คนคนนี้ยังรอนะคะ รอคุยรอเคลียร์รออะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณอยู่ถ้าปิดกั้นกันไปหรือบล็อกกันไป เอาง่ายๆหมอมินเห็นอันดับแรกคือไพ่เนี่ยมันตัดจบไปแล้ว หรือจบกระทันหัน แต่มีใครบางคนใจไม่จบยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ The High Priestess นะคะ คุยอยู่ดีๆ เจอไหมคะ เช่น เขามีใครบางคนอยู่นะไปจับได้โป๊แตกหรือ คบกับคุณแล้วยังมีคนเดิมๆเก่าๆของใครบางคนยังวนเวียนอยู่นะคะอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่ยังวนยังเวียนแล้วก็เป็นรักเราแบบลากยาวไปแบบนั้นนะคะไม่คือระหว่างคุณกับอีกคนนึงแบบนี้นะคะหมอมินว่าคุณเลือกที่จะจบมากกว่าเพราะว่ามันไม่มันไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อันนี้คนเกิดวันจันทร์แปดถ้วยในความรักความสัมพันธ์น่าจะเฟดออกมาแล้วล่ะเพราะไพ่มันขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยหรือกรณีบางคนเพิ่งจบ นะคะหนึ่งวัน สี่วัน นะคะหกวัน หรือหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือมากกว่าหกเดือนก็ได้ เจ็ดดาบค่ะคนคนนี้ค่อนข้างอารมณ์ลึกลับซับซ้อนไม่ค่อยได้เปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้ นะหรือแม้แต่กระทั่งเขาทำอะไรลับหลังคุณแต่อย่าลืมนะคะ The Tower มันขึ้นมาแล้ว การแอบการทำอะไรลับหลังไม่มีในโลกใบนี้ค่ะทุกคน ก็คืออะไรก็คือเว้นแต่อย่าทำ ใบนี้นะคะแต่แน่นอนล่ะคนเราบางครั้งนะคะต้องดูด้วยว่า เขาทำสิ่งที่ผิดพลาดเขาสำนึกผิดได้ไหมสำนึกผิดก็แปลว่ากลับตัวกลับใจนะคะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นการแก้ไขปัญหาที่ดีสุดคือการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะแก้ไขนิสัยตัวเองหมายถึงถ้าเขาเคยทำอะไรลับหลังคุณ ใบนี้นะคะแต่นั่นเห็นไหมดาบมันยังร่วงอยู่เลยแปลว่าความลับไม่มีในโลกคุณต้องไปรู้มาคนคนนี้หนีปัญหาด้วยแอบสืบแอบส่องคุณนะคะน่าจะมีประเด็นแล้วล่ะ มาดูมาอ่านใจดีกว่าค่ะไพ่เล่าเรื่องณเวลานี้เป็นของท่านใด บางคนตรงมากบ้างแต่คงไม่ได้ไปตรงกับทุกแง่ทุกมุมนะคะทุกคน อันนี้ดูเป็นไกด์ไลน์เพื่อความบันเทิงจะดีที่สุดมาอ่านใจเขาดีกว่าค่ะ ไพ่เล่าเรื่องณเวลานี้เป็นของท่านใด The Judgment ค่ะ The Judgment เป็นไพ่เวรกรรมนะคะหมอขอขยายใบนี้นะนะคะกรรมหมายถึงพฤติกรรมการกระทำที่ผ่านมาคำว่าที่ผ่านมาหมายถึงเวลานี้แหละถ้าเราทำอะไรพรุ่งนี้มันก็จะมีผลตามมานะคะถึงแม้ไม่รู้พรุ่งนี้มาลืนมาเรื่องมันต้องรู้ แน่นอนล่ะค่ะใจของเขาคงจะตื่นแล้วค่ะใบนี้ตื่นรู้ว่าเช่นเจ็ดดาบขึ้นมาเนาะเจ็ดดาบคือแอบทำอะไรลับหลังเราเช่นแอบแชทแอบคุยแอบทำอะไรลับหลัง หรือแม้แต่เขาซ่อนใครอยู่คุณเพิ่งไปจับได้โป๊แตกก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้คือคือ ใบนี้หมายถึงการตื่นรู้ของเขาว่าอืมสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณมันส่งผลถึงเห็นไหมคะความรักมันก็ต้องตัดจบกันไปหรือเฟดห่างออกมานี่แหละเขารู้แล้วผลที่เขาทำไม่ค่อยน่ารักกับคุณนะคะ ใบนี้เห็นไหมคะมีไพ่เป็นครอบครัวด้วยถ้าท่านใดเป็นแฟนหรือคบกันเป็นครอบครัวเขาอยากรื้อฟื้นกับคุณ มันจบแล้วอ่ะแต่อยากได้โอกาสแบบนั้นนะคะแล้วก็รู้เรียนรู้จากพฤติกรรมของตัวเอง นะรู้แล้วยัง ยังต้องแก้ไขด้วยนะคะ ไม่ใช่รู้แล้วทำทำไม่ดีอีกแบบนั้นนะคะ มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ การแก้กรรมนะคะ ทุกคนไม่ได้แก้ด้วยพิธีกรรม ไม่มีใครแก้กรรมให้เราได้หรอกค่ะ ทุกคนไม่มีใครทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นอกจากสมมุตินะคะ ถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาด สิ่งที่แก้ได้คือ แก้ที่พฤติกรรมของสมมติตัวเขาถ้าทำไม่น่ารักนะคะ เขาย่อมรู้แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนเช่นถ้าไม่ซื่อสัตย์ก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรักกับเราแบบนั้นนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าแต่ถ้าท่านใดบอกว่าเอ้ยหมอมิน ฉันมีความรักไม่เคยดีเลย มีแต่เสียใจมาตลอดนะคะ หมอมินอยากให้คุณนะคะไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่บ้านถือศีลนะคะ ทุกคนศีลห้าศีลแปดนี่แหละ แต่ถ้าท่านใดเคยข้องแวะกับ แฟนชาวบ้าน ถ้าเรารู้แล้ว มันผิดศีลข้อกามี มันจะส่งผลให้ความรักของเราเจอใครก็ไม่สมหวังงั้นก็ นะคะสร้างบุญบารมีให้ตัวเองแล้ว โดยการถือศีลปฏิบัติธรรมไหว้พระก็ต้องลดด้วยนะคะ ลดเช่น รู้แล้วก็อย่าไปข้องแวะแบบนั้นนะคะ ทุกคน นะคะบางคนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เราคบกับเขาอยู่ดีๆ อ้าว อยู่ๆมีแฟนอย่างนั้นนะคะ แม่หมอว่าคุณน่าจะจบแล้วล่ะ เพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนั้น แต่ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณใบนี้เขารู้แล้วนะ จัดเมนนะคะ เห็นไหมการกระทำของเขาที่ผ่านมา มาดูใบต่อมาหนึ่งถ้วย ดอกบัวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความบริสุทธิ์ใจน้ำที่ล้นออกมานะคะหนึ่งถ้วยคือความรัก ความจริงใจหรือหนึ่งก็คืออยากได้โอกาสจากคุณเพื่อเริ่มใหม่ นะคะตื่นรู้แล้วก็คืออยากได้โอกาสคุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่ใส่ใจดูแลเขามาดีตลอดนะคะ แต่บางท่านไม่ได้มีประเด็นนี้เลยนะหมอมินเห็นเรื่องความรักนี้เขาไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานก็ได้ไม่เคยใส่ใจคุณเลย นะคะ มาดูใบต่อมาค่ะเก้าไม้เท้า คนคนนี้กลัวอะไร แล้วก็ไม่กล้าสู้หน้าด้วยรู้แล้วตื่นรู้แล้วแต่ก็ยังมีความกลัวว่าคุณจะให้อภัยไหมคุณจะให้โอกาสไหมนะคะ ใบนี้บางท่านอาจจะบล็อกกันไปได้ด้วยเขากลัวนะ นะคะใบนี้คือเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าสู้หน้าเพราะทำผิดไปแล้ว เขาเคยคิดนะว่าคุณจะอยู่เคียงข้างเขาตลอด ไม่มีใครทนอยู่นะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแก้ไขนะคะทุกคน เขาคิดถึงคุณนะคะใบนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ นะคะอยากพูดอยากคุยอยากทักคุณมา เมจิเชียนอันนี้คนเกิดวันพุธดาวพุธดาวการสื่อสารกรณีบางคนวนๆเวียนเวียนหลายรอบแล้วแต่รอบนี้มันน่าจะตัดจบกันไป อ่าอันนี้ดาวพุธดาวการสื่อสารคนคนนี้คิดอะไรวางแผนลึกๆว่า อยากยัดอยากขอโอกาสคุณนะคะอยาก ให้คุณให้อภัยให้โอกาสนะคะ มาดูใบต่อมา ถ้าเป็นเขานะคะ เขาเคยคิดว่าเขาถือหนึ่งไม้เท้า ไม้เท้าเนี่ย นะคะ เลขหนึ่งด้วย แล้วก็เป็นเรื่องไม้เท้าด้วย ไม้เท้านี้จะหมายถึงเป็นภาวะผู้นำ เขาอาจจะเคยคิดว่าเขาเป็นคนเก่ง นะคะ หนึ่งเนี่ยก็คือไม่เคยง้อใคร ไม่เคยยอมใคร นะคะ ทุกคนมั่นมากๆ เวลาทำผิดอะไรก็ไม่เคยยอมรับหรือขอโทษคุณ ใบนี้ภัยพวกนี้นะคะ หมอมินว่าเขาน่าจะรู้แล้วล่ะนะคะ ตื่นรู้แล้วล่ะ นะคะ อัศวินถือไม้เท้า ขออภัยค่ะ คิงนะ คิงถือไม้เท้า คนคนนี้อยาก take action ในความสัมพันธ์ยังคงถือคุณไว้ยังคงเฝ้ามอง นะคะ อ่า The Tower มันขึ้นฝั่งคุณและขึ้นในใจเขา นั่นแหละค่ะ ความหมายคือเขารู้นะว่าเขาทำผิดอะไร นะคะ สิ่งที่ทำให้ความรู้สึกคุณพัง บางคนเป็นตึกเป็นบ้านคือบางคนคบกันแล้ว ก็คือสถานะเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็คือทำ ทำครอบครัวพัง ทำใจคุณพัง ทำความรู้สึกเรานะคะ มันจะกลับมาต่อกันได้ไหม ตอนนี้สภาวะสี่ดาบคือความนิ่ง ความเงียบค่ะ ทุกคนเงียบมากๆ นิ่งมาก นะ ในความนิ่งเนี่ยมีคนที่ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ คิดถึงคุณ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ The Sun สำหรับนี้หันหน้ามาคุยกันที่จริงเขายังอยากได้โอกาสจากคุณ บางท่านเป็นเรื่องทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ ใบนี้แตกหักกันออกมา เขาอยากหันหน้ามาหาคุณแล้วมาคุยมาเคลียร์เริ่มต้นใหม่หรือทำผิดอะไรไว้นะคะ อยาก คือยังอยากมีคุณนะคะ ทุกคนดูนะ The Sun สำหรับนี้สองคนหันหน้ามาคุยกัน เขาคิดว่าเขายัง ยังพอมีโอกาส มีโอกาสเริ่มใหม่ มีความหวังลึกๆ หวังเล็กๆ แต่เขาจะกล้าไหมอะค่ะ เขาต้องรวบรวมความกล้านะคะ ทุกคน นะ สามเหรียญ อยากพูด อยากคุย อยากสื่อสาร อยากปรับความเข้าใจกับคุณ ทีนี้ก็คือโฟกัสที่คุณแล้วล่ะ นะคะ แปดดาบ แน่นอนล่ะค่ะ ในความที่มันนิ่ง มันมีประเด็นแบบนี้ห่างกันมาเนี่ย มันอึดอัดค่ะทุกคน เพราะว่ามัน มันนิ่งอ่ะ มันไม่ได้คุยกันนะคะ จะคุยก็สื่อสารไม่ได้ บางท่านบล็อกด้วย จัตติกนะคะ ชาวราศีตุลธาตุลม เขาอยากเคลียร์ทุกปัญหานะ แต่ที่ผ่านมาตาช่างมันเอียง ทั้งที่นะความหมายคือตาช่างมันตรงแหละ แต่ใครบางคนคือตัวเขานะไม่ได้ความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจกับคุณ หรือทำอะไรที่มันผิดนะคะ ทุกคน ณ เวลานี้ ใบนี้นะคะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะ อยากกลับมาตามสัญญา คือเคยพูดเคย เคยบอกเคยพูดอะไรคุณไว้ก็คืออยากทำนะคะ ให้เห็น นะคะ อยากเคลียร์และก็อยากชัดเจนด้วย เด็กถือเหรียญนะคะ ถ้ากรณีบางคน อายุน้อยมากๆ กลับเข้ามาแล้วมาเรื่องแต่เงินทอง คุณดูให้ดีนะคะ ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองนะคะ หมายถึงไม่ใช่ทุกคนนะ อายุน้อยเข้ามา ถ้า ถ้าตัวคุณเป็นลักษณะนี้นะคะ กลับเข้ามามาขอแต่เงิน พอสักพักก็หายไปนะคะ พูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้หายไป คุยกับคนโน้นคนนี้ นะคะ ลักษณะกลับเข้ามาก็ลักษณะเดิมคุณคิดเอาเลยนะคะ ว่าเขารักคุณไหมหรือเห็นแต่ผลประโยชน์ The Fool นะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเฟดหรือห่างกันออกมาแล้ว มีใครบางคนคิดถึงและเสียดายคุณมากๆที่ทำให้ความรักมันพังไป อึดอัดใจมากๆค่ะทุกคน อ่า นะคะ อยากได้โอกาสจากคุณ เพราะว่าคิดถึงคุณอะ The Moon ราศีมีนคนเกิดวันจันทร์ เขาทุกข์เศร้าคิดถึงแต่คุณ ถ้าความรักนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม คนคนนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคน บางกรณีจบ แต่ใจไม่จบอะ ใจยังอยู่ที่คุณ ยังคิดแต่เรื่องคุณวนเวียนเนี่ย ทุกข์เศร้าเนี่ย ถ้าเขาตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาด นะคะ ที่ไม่ได้เลือกคุณ ตอนนี้กำลังคิดแล้วว่าเขาตัดสินใจอะไรที่เป็นผิดพลาดไป <coughs> นะคะ อยากกลับมาโฟกัสที่คุณทุ่มเทใส่ใจ ที่เขาไม่เคยได้ทำมาแหละค่ะ นะ แต่ว่ามีการบล็อกกันไป The High Priestess นะคะ ตอนนี้ก็คืออารมณ์ของเขาน่าจะสับสนซับซ้อนมากๆว่าคุณ คุณปิดกั้นแบบนี้ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คืออยากรู้ อยากเห็นเรื่องคุณนะคะ เพราะว่ามันเงียบกันไป เก้าเหรียญ มัน มันรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ทุกคน ถ้าเขาเป็นคนที่เคยมั่นมากๆว่าฉันมีเงินก้อน หรือฉันมีหน้าที่การงานการเงิน คุณเท่านั้นที่เข้ามาเก้าเหรียญนะคะ มันไม่เต็มเห็นไหม เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกเขาทำให้รู้สึกอบอุ่น ก็คือคุณนั่นแหละ มันเต็มหมดแล้วค่ะในใจของเขา คิงเหรียญเขาก็คงฟอร์มมากด้วย ฟอร์มเยอะละค่ะ นะคะ แปดดาบ นะคะ ณ เวลานี้ อ่า The Lover ค่ะทุกคน เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณมากด้วยเนี่ย นะ อ่ะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาหมดแล้วนะ เขารักคุณค่ะ คิดถึงคุณ สิบถ้วย นะคะ คุณ คุณเท่านั้นที่เติมเต็ม คุณเท่านั้นที่เขาอยากกลับมาแล้วทุ่มเทใส่ใจ นะคะ แล้วเขาก็คงนึกไปว่าเขาเนี่ยแหละทำผิดแล้วไม่กล้าสู้หน้า หรือเคยทำผิดกับคุณ แต่ตอนนี้จัสติกมันขึ้นนะคะ เขาก็คงรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่ซื่อสัตย์ อยากกลับมาแก้ไขปัญหา ในเรื่องราวที่มันผ่านมานะคะ อ่า เนี่ยจัสติกนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ผิดพลาด ขออีกหนึ่งใบ แปดไม้เท้าอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารนะคุณนะท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอ ถ้าที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นใครคนนี้คิดถึงคุณมากๆเลยนะ นะคะ เนี่ยเขายังหวงแหนคุณอยู่อยากแก้ไขอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง บางท่านเป็นเรื่องแตกต่างกันนะคะ บางคนทัศนคติ อายุ ความห่างไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา วัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่าง อันนี้อยากแก้ไขและปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าคุณมีอะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน เขาก็อยาก เข้ามาปรับจูนเข้าหาคุณ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ตีคู่มา คิงถ้วย อ่า ขอไปค่ะ คิงถือไม้เท้ากับควีนถือไม้เท้าพวกเนี้ย ขึ้นมาตีคู่เลย คนคนนี้คิดถึงคุณมากนะคะ ถ้าคุณห่างไปช่วงนี้มีคนที่กำลังคิดว่าเหมือนขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปค่ะทุกคน อ่ะ หมอมินขอดูนะคะว่าถ้าเขาอยากบอกล่ะเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างใบแรกเลย คนคนนี้รู้จักคุณดีนะคะ เขาเกรงคุณมาก The Strength ขึ้นมาเลย คุณเข้มแข็งมาก แต่ถ้าลักษณะที่เขาเป็นคนเคย เย่อหยิ่ง อีโก้นะคะ ทุกคน คนนี้จะยอมศิโรราบให้คุณเลยแหละ ขอเพียงคุณให้โอกาส เขาจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณ นะคะ ถ้า ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมอะไรนะคะ Knight of Cups อัศวินถ้วย มีใครบางคนวางแผนที่จะมาง้อกอบกู้ความรักจากคุณนะคะ เขาไม่ยอมจบยอมจากนะ ถึงแม้จะจบแล้วมีใครบางคนจะวางแผนมาง้อคุณ แปดไม้เท้าค่ะทุกคน ในความคิดของเขาก็คิด แปดไม้เท้าในตัวเขาด้วย เขาจะตื้อง้อคุณนะ เนี่ย มีคนบางคนกำลังวางแผนมาตื้อง้อคุณ อันนี้คนเกิดวันเสาร์เขาจะกลับมาทุ่มเทใส่ใจ รดน้ำพรวนดินเหมือนที่เคยทำ เหมือนที่คุณเคยทำให้นะคะ เห็นไหม อันนี้นะบ่งบอกว่าต้นไม้มันเจริญเติบโตและงอกงามมันออกดอกออกผล แปลว่าความรักเนี้ยเป็นเรื่องที่คุณกับเขาน่าจะเคยใส่ใจกันหรือคุณใส่ใจเขา นะคะ ใบนี้เขาจะกลับทุ่มกลับมาทุ่มเทเพื่อคุณ นะคะ ชีวิตของเขาอ้างว้างรู้สึกโดดเดี่ยว ถ้าตัวเขากับคุณเป็นเดอะฟูลเนาะเห็นไหมคะ ต่างคนต่างห่างไปและไปแยกย้ายไปแยกย้ายกันใช้ชีวิตไปเติบโตไปอะไรแล้ว ไปเรียนรู้ณตอนนี้เขาเรียนรู้แล้วว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่ที่สุดที่เขายังอยากที่เขาอยากอยู่ด้วย นะคะ ใบนี้ค่ะ ตัวเขามากกว่าที่ดึงใครเข้ามา เขาอยากได้โอกาสจากคุณเดมเพลสคนเกิดวันศุกร์ ไม่มีใครดีและใช่ที่สุดเท่าคุณตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ คำว่าดีความหมายมันมีคือเขาอาจจะหมายถึงว่าที่ผ่านมานะคะดีมากดีน้อยหรืออะไรที่ผ่านมาแต่คุณคือดีที่สุดที่เขาเคยเจอนะคะ หรือใช่ที่สุด เดมเพรสค่ะทุกคนดาวศุกร์เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเนาะนะคะคนเกิดวันศุกร์ ใบนี้น่ะนะคะที่จริงตำนานนั้นบอกว่าเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเป็นคนที่มีแต่ให้ให้ใจให้ความรักให้ความซื่อสัตย์ทั้งที่ใบเนี้ยเป็นคนที่ดูดีมากๆมีเงินมีมีมีอะไรที่ดูดีมากๆนะคะแต่เวลารักใครเราก็เป็นคนที่รักจริงแต่ถ้าคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใบนี้คือการนั่งของคุณบนบัลลังก์เนี่ยคุณไม่ คุณไม่ตามแล้วล่ะเพราะคุณให้เต็มที่แล้ว นะคะเขาทุกข์เศร้าแต่แต่เรื่องของคุณนะคะทุกคนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเขาจะติดต่อสื่อสารมา อันนี้ดวงสุ่มไม่รู้สุ่มตรงกับของท่านใดถ้าตรงจริตกับคลิปหมอคลิปนี้นะ นะคะ The Judgment ค่ะ ถ้าเขาเป็นคนบล็อกคุณเองเขาจะปลดบล็อก นะคะแต่ถ้าคุณบล็อกเขาไปเขาอาจจะอยากบอกว่านะคะกรุณา เปิดบล็อกให้เขานะคะอันที่ที่บล็อกกันไปนะทุกคนนะคะแล้วแต่คุณเนาะนะคะใบนี้แล้วก็ตื่นรู้หมายถึงพฤติกรรมที่ผ่านมา เขารู้แล้วล่ะนะคะทำแบบเนี้ยก็คือการเสียคุณไป นะคะหรือเขาได้รับบทเรียนแล้ว คอยหนึ่งใบสุดท้ายสิบดาบ นะคะเขาทำคุณไว้เยอะ นะคะคุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขากลับแทงเราข้างหลังตอนนี้เขาคงได้รับบทเรียนในหรือได้รับกรรมในสิ่งที่ทำแล้ว ตอนนี้โหยหาคุณหนักมากเลยค่ะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณ นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ